กลับมาที่หนูค่ะ เด็กทุกคนคะเงยหน้า พี่พีชี่ขอเปิดประเด็นที่คำศัพท์เลยละกันค่ะ มามีคำศัพท์ให้ท่อง ท่องกันตอนนี้เลย ท่องกันตอนนี้เลย เด็กๆคะ มีอะไรค่ะ ไปนะคะ อันนี้พี่พีชี่เทคนิคของพี่นะคะ จะเป็นกลอนศัพท์ค่ะ เป็นกลอนศัพท์หาที่จดค่ะ กลอนศัพท์ค่ะ กลอนศัพท์อันนี้นะคะ แปลว่าสนับสนุนค่ะ สนับสนุนค่ะ จดกันเลย แล้วมาดูว่าเราจะท่องกันได้ภายใน ห้า นาทีไหมนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างจดค่ะ support subsidize subvent นะคะ support subsidize subvent นะคะ second เรียนเด่น เพราะมีครู เพราะมีครูส่งเสริมค่ะนะคะ support subsidize subvent second เรียนเด่น เพราะมีครูส่งเสริม encourage advocate จากเดิม encourage advocate จากเดิม foster เรียนเพิ่ม backup backup ฉับไว บทแรกผ่านไปมี สอง บทค่ะนะคะ support subsidize subvent second เรียนเด่น เพราะมีครูส่งเสริม encourage advocate จากเดิม foster เรียนเพิ่ม backup ฉับไวค่ะ scaffold scaffold uphold promote promote พี่พีชี่ คนโสด สอนโหด ไปไหน ไม่วันนี้มาแบบไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ มาแบบเบาๆ stand up for stand up for stick up for เข้าใจ enhance สดใส จดกันอยู่หรือเปล่าคะ อนาคตไกล confirm เลย อนาคตไกลแน่นอนนะคะ ท่องกันให้ได้ค่ะ ท่องกันให้ได้ จดไปนะคะ ได้คำศัพท์กี่คำหว่า เดี๋ยวเรามานับด้วยกัน สิบสอง มั้งนะคะ ได้คำว่า support subsidize subvent second เรียนเด่น เพราะมีครูส่งเสริม encourage advocate จากเดิม foster เรียนเพิ่ม backup ฉับไว scaffold uphold promote พี่พิชชี่คนโสดสอนโหดไปไหน stand up for stick up for เข้าใจ enhance สดใส อนาคตไกล confirm เลยค่ะนะคะ ได้คำศัพท์ทั้งหมด สิบสาม คำค่ะ สิบสาม คำจดเสร็จแล้วจดเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่สอนนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวมาท่องพร้อมกัน พี่ว่า ห้า นาทีหนูท่องได้ละ สิบสาม คำ ห้า นาทีหนูท่องได้ละ ระหว่างตอนนี้ค่ะ มือจดไปด้วยปากพูดตามพี่ค่ะ เราจะได้กล้าท่องออกมาค่ะ สาม สี่ support ดีมาก subsidize subsidize subvent subvent vent เออไม่รู้เน็กจะเห็นปากพี่พิชชี่ไหมทุกคนเงยหน้าดูดูปากพี่พิชชี่ดิ ตัว V ค่ะ ตัว V V V ฟันบนกับริมฝีปากล่างต้องสัมผัสกันเป็นตัว V ตัว V ไม่ใช่ตัว V ตัววแหวนไม่ใช่วแหวนไม่ใช่ เอาใหม่นะสามสี่ subvent subvent เยี่ยมมากค่ะ second ทั้งห้องค่ะ อ่านพร้อมกันค่ะ second encourage encourage advocate foster backup scaffold uphold promote promote stand up for stick up for enhance จะอ่านแบบอังกฤษหรืออเมริกัน อยากได้สำเนียงอังกฤษหรืออเมริกันอ่ะให้สองแบบแล้วเลือกนะ ให้สองแบบแล้วเลือกนะ ถ้าเป็นแบบอังกฤษค่ะ ถ้าเป็นแบบอังกฤษ เพราะเมื่อกี้ได้ยินเสียงคำว่าอังกฤษนะคะ ตัว A จะอ่านอังกฤษนะ ตัว A เอ่อ British English นะคะ B R E นะคะ จะอ่านว่าเป็นเสียง R โอเคป่ะ แต่ถ้าเป็นอเมริกันใครเดาได้เป็นเสียงอะไร เก่งมาก ถ้าเป็น American English นะคะ จะเป็นเสียง air เก่งมาก แปลว่าเด็กๆรู้กันอยู่แล้ว อ่านออกเสียงพร้อมกัน สาม สี่ enhance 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 เอาไง จะเอา heart หรือ hand heart hand เอาโอเค ห้องนี้เอา hands ไปก่อน แต่ถ้าใครอยากอ่านอเมริกันให้ไปอ่าน hand ที่บ้าน โอเคไหมคะ อ่าน hand ที่บ้านนะคะ อ่านออกเสียงพร้อมกัน สาม สี่ enhance โอเคนะ ทุกคนจดเลยใช่ไหมมา คราวนี้นะคะ อ่านพร้อมพี่ สาม สี่ support subsidize subvent second เรียนเด่น เพราะมีครูส่งเสริม encourage advocate จากเดิม foster เรียนเพิ่ม backup scaffold uphold promote พี่พีชี่ stand up for stick up for เข้าใจ enhance สดใส อนาคตใกล้ สุดยอดมาก ๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์นิดนึงนะคะ แล้วท่องคำสุดท้ายเราไปต่อแล้ว เพราะเวลาเรามีน้อยจริง ๆ ค่ะ ทุกคนเงยหน้าค่ะ มีคำศัพท์อยู่ สอง ตัวนะคะ ที่แปลว่าเป็นการช่วยเหลือทางด้านการเงินจากรัฐบาล เป็นการช่วยเหลือทางด้านการเงินจากรัฐบาล หนูคิดว่าคำไหนดีคะ มีใครอยากเดาคำตอบคือคำตอบคือคำว่า subsidize กับ subvent ค่ะสองคำนี้นะคะ แปลว่าได้เงินช่วยเหลือจากนะคะ government government รู้ใช่ไหมลูก government คือรัฐบาลนั่นเองค่ะ เงินช่วยเหลือจากรัฐบาล เราใช้คำว่า subsidize กับ subvent ค่ะ เป็นการช่วยเหลือการเงินจากรัฐบาล นั้นเงินที่ได้เราจะเรียกมันว่า subsidy ค่ะ subsidy เงินช่วยเหลือจากรัฐบาล เงินเงินช่วยเหลือ นะคะ เงินช่วยเหลือจากรัฐนะคะ เงินช่วยเหลือจากรัฐจะเรียกว่า subsidy subsidy โอเคนะคะ subsidy เห็นยังลูก ต่อนะคะ ต่อนะคะ เด็กขาหนูคิดว่าอันไหนแปลว่าให้กำลังใจดีคะ เดาดูลูก เดาเดาเดาลองดูแล้วเดาดู ให้กำลังใจคำว่าอะไรนะคะ เฮ้ย เก่งว่ะถูกต้องเลย ตอบอย่างมั่นใจ encourage ค่ะ อันนี้แปลว่าให้กำลังใจค่ะ ให้กำลังใจ เก่งมาก encourage แปลว่าให้กำลังใจ หรือแปลว่าทำให้กล้าก็ได้ค่ะทำให้กล้าทำให้กล้าพอให้กำลังใจไงก็จะมีความกล้าหาญเกิดขึ้น ก็จะมีความกล้าหาญเกิดขึ้น มีอันนึงค่ะลูก มีอันนึงค่ะ แปลว่า แปลว่าเป็นเสียงสนับสนุนให้เรา เป็นทนายให้เรา ตรงกลางคำมีเหมือนคำว่าเสียงอยู่กลางคำอะใครเห็นคำว่าเสียงอยู่กลางคำเสียง เก่งมาก ดูออกว่าคำว่า voice ไง voc เนี่ยแปลว่า voice ค่ะนะคะ vocal อะไรอย่างเงี้ยค่ะแปลว่า voice แปลว่าเสียงค่ะ ดังนั้นอันนี้ค่ะ แปลว่าเป็นเสียงสนับสนุนให้เรา เป็นเสียงสนับสนุนให้เรา สนับสนุนทางเสียง หรือว่าเป็นคำนาม แปลว่าทนายนั่นเองค่ะ แปลว่าทนายนั่นเองค่ะ ต่อนะคะเด็กๆค่ะ ขออันสุดท้ายละ เพราะว่าเวลาไม่มีเวลาจำกัดมาก เด็กคะมีอันนึงค่ะ แปลว่าส่งเสริมทางการขาย ส่งเสริมการขายอ่ะ เฮ้ยดูสิตอนนี้ร้านนี้เขาจัด จัดอะไรจัดอะไร เอ้ยเก่งมาก เพราะเราเคยได้ยินคำนามของมันคือคำว่าโปรอะไรนะ โปรโมชั่นนั่นเองค่ะ โปรโมทอันนี้นะคะ เป็น verb แปลว่าส่งเสริมการขายค่ะ ส่งเสริมการขายและยังเป็น verb พิเศษแปลว่าขึ้นเงินเดือน หรือเลื่อนอะไรคะ เลื่อนอะไร เลื่อนขั้นได้ด้วยค่ะ เลื่อนขั้นได้ด้วย เด็กๆคะเหล่านี้นะคะ เราเรียกมันว่า synonym ค่ะ synonym นั้นอาจจะแปลเหมือนกันโดยรวม แต่ว่าการใช้แตกต่างกัน ตามทันไหมแปลเหมือนกันโดยรวม แต่การใช้แตกต่างกัน วันนี้นะคะพี่พีชี่ขอ encourage ให้ทุกคนไปเปิด dictionary ดูทุกอันเลยว่าแตกต่างกันยังไง วันนี้พี่มีเวลาน้อยพี่เลยให้ตัวเด่นๆพอเนี่ยแหละค่ะเป็นคำที่ออกสอบ โอเคไหมคะ